สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์และเช่นเคยครับเราจะมาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในสัปดาห์หน้าและรวมไปถึงครับมาดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคซิว่าตอนนี้ทองคำนะครับยังอยู่ในเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับผมภาพรวมจะไปอย่างไรต่อหลังจากที่สัปดาห์นี้นะครับราคาทองคำไปทำจุดต่ำสุดแถวๆประมาณ 3,309 ดอลและตอนนี้เองก็ดีดมานะครับยืนเหนือประมาณ 3,350 ภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะครับและทองไทยนะครับจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมเนี่ยเราเห็นว่าราคาทองคำนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 51,500 บาทนะครับสำหรับทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทรูปพรรณอยู่ที่ประมาณ 52,300 บาทนะครับจุดสูงสุดของวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 51,650 บาทนะครับ ตัวทองคำแท่งเนาะในส่วนของตัวรูปพรรณนะครับจุดสูงสุดคืออยู่ที่ประมาณ 52,450 บาทระหว่างนั้นนะครับราคาทองคำก็เหมือนกับว่านะครับไปต่อไม่ไหวนะครับทยอยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยขายออกต่ำสุดนะครับปรากฏในช่วงของวันพฤหัสวันศุกร์นะครับที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยขายออกอยู่ราวๆประมาณ 51,200 นะครับรูปพรรณขายออกอยู่ที่ประมาณ 52,000 บาทเท่ากับว่ามีแกลบราวๆประมาณ450 บาทที่ปรับตัวลดลงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับนี่ก็คือภาพรวมของตัวราคาทองไทยในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้เองเนี่ยในวันศุกร์เองเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยในส่วนของตัวราคาทองไทยถือว่าฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับราคาทองคำในวันศุกร์เนี่ยนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 51,250 บาทสำหรับทองคำแท่งรูปพรรณอยู่ที่ประมาณ 52,050 นะครับ ตัวราคาทองคำเนี่ยก็ทยอยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดนะครับในช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ50 นาทีนะครับที่ราคาสมาคมเนี่ยนะครับในส่วนของทองแท่งขายออกอยู่ราวๆประมาณ 51,300 นะครับรูปพรรณอยู่ที่ประมาณ 52,100 บาทนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะฮะไทยนะครับล่าสุดในส่วนของตัวราคาเรียลไทม์กันบ้างนะครับตอนนี้เองนะครับ Gold Spot นะครับขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 3,349 ดอลฟื้นตัวจากเมื่อเช้าเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นไงฮะเจอเงินบาทกดครับทำให้ในส่วนของราคาทองไทยในประเทศเนี่ยไม่ค่อยไปไหนนะครับในส่วนของตัวราคาเรียลไทม์ของออสซิครับณเวลาบ่าย 3:47 เนี่ยขายออกเพียงแค่บาทละ 51,275 ทางที่ Gold Spot ขึ้นมาแล้วอยู่ที่ประมาณ 3348 นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองคำล่าสุดนะครับที่นะฮะแม้ว่าทองคำโลกเนี่ยจะ rebound ขึ้นมาแต่ว่านะครับในส่วนของค่าเงินบาทก็กดยับเช่นกันนะครับนี่ก็คือภาพรวมของราคาทองคำล่าสุดนะครับในช่วงท้ายวันศุกร์วันนี้ครับ ไปกันต่อกับข่าวสารทองคำกันต่อเลยนะครับในส่วนของทองโลกตอนนี้นะครับแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลดลงมาบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับราคาทองโลกเนี่ยเติบโตมาราวๆประมาณ 25% นะครับทองไทยนะครับก็ราวๆเดียวกันนะครับประมาณ 20-25% เช่นกันนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองโลกเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 2,614 สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,500 ดอลลาร์นะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับจุดต่ำสุดของปีอยู่ที่ประมาณ 42,550 ครับจุดสูงสุดของปีอยู่ที่ประมาณ 54,800 บาทเห็นไหมครับว่าตัวทั้งทองโลกและทองไทยปีนี้นะค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะทีนี้มาต่อกันครับในส่วนของตัวราคาทองคำย้อนหลังนะครับ30 ปีจะเห็นว่าราคาทองคำนะครับก็กระโดดปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาครับจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยกระโดดขึ้นทีหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย30 ปีทองเป็นเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับสำหรับใครที่ถือยาวอยู่หน่อยเนี่ยนะครับผมก็มองว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับสินทรัพย์นี้นะครับทีนี้เองมาดูในส่วนของตัวการคาดการณ์ของเราวันในธุรกิจหลักๆของโลกกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Bank of America เองนะครับก็ยังมองว่านะครับทองคำเนี่ยใน 6-12 เดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสแตะ 4,000 ดอลลาร์นะครับ Goldman Sachs เช่นกันนะครับ UBS 3,500 ดอลลาร์นั่นหมายความว่านะครับตอนนี้เองเนี่ย Gold Spot อยู่แถวๆประมาณสัก 3,300 ดอลลาร์นะครับผมนะจะไปแตะ 4,000 นั่นหมายความว่าขึ้นอีกประมาณ 700 ดอลลาร์700 ดอลลาร์ก็ตีไปประมาณ 7,000 บาทเนาะนะครับถ้าตอนนี้เนี่ยในส่วนของราคาทองโลกหรือราคาทองไทยตอนนี้นะครับขายออกอยู่ที่ประมาณ 51,000 บาทนะครับก็เท่ากับว่าอ่ะลองไปบวกไปอีกประมาณสัก โอเค 7,000 สินะครับผมนะฮะก็เท่ากับว่าราคาทองคำก็มีโอกาสแตะราวๆประมาณนะฮะเฉียด 60,000 นะครับผมนะมีโอกาสเห็นเนาะนะครับนี่ก็พูดในเรื่องของตัวแนวโน้มคาดการณ์ของเราว่าเนี่ยธุรกิจรายใหญ่ๆของโลกเนี่ยก็ยังมองว่าทองนะครับในระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวฤดูกาลทองคำนะครับผมท่านจะสังเกตเห็นครับว่านะครับ ปีหลายๆปีส่วนใหญ่เนาะนะครับทองคำมันจะมีการเคลื่อนไหวนะครับคล้ายๆกันนะครับผมนั่นหมายความว่าทองคำมันจะมี seasonal ในการขึ้นลงนะครับผมนะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นการขึ้นลงของทองเนี่ยชัดๆก็ต่อเมื่อในช่วงของประมาณต้นปีเห็นไหมครับตั้งแต่เดือนนะครับมกรานะครับผมนะใครซื้อทองคำตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการซื้อเลยนะครับเพราะว่าจุดต่ำสุดของปีนี้ก็อยู่ที่ช่วงต้นปีเหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่ราคาดีนะครับในช่วงของต้นปีแล้วราคาทั่วทองช่วงปลายปีเนี่ยนะครับผมจะไม่ต่ำกว่าช่วงต้นปีนะครับผมนะฉะนั้นใครนะครับรอจังหวะในการซื้อทองต้นปีเป็นหมุดหมายสำคัญในการซื้อที่ดีเลยนะครับอีกช่วงหนึ่งอาจจะเป็นช่วงการย่อในช่วงของประมาณนะมีนาเมษานะครับที่ผ่านมานะครับก็มีจังหวะย่อลงมาให้เห็นบ้างพักหนึ่งนะครับแล้วก็มีในช่วงของประมาณเดือนมิถุนายนเนาะที่มีการชะลอตัวลดมาให้เราเก็บของลงบ้างนะครับแต่นะครับถ้าเราดูในส่วนของกราฟนี้เราจะเห็นว่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วทองคำเนี่ยนะครับในช่วงของผ่าน เข้าสู่เดือนกรกฎาคมทองจะไม่ค่อยลงนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นมากกว่าลงนะครับผมแล้วก็ น่าจะขึ้นยาวๆไปจนถึงปลายปีเลยนะครับนี่คือภาพรวมใหญ่ๆนะครับในการ ดูในส่วนของตัวพฤติกรรมของราคาทองคำหลายๆปีนะครับแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยดูว่านะครับเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นลงของมันนะครับขึ้นเด่นๆมันช่วงไหนลงเด่นๆมันช่วงไหนนะครับซึ่งปรากฏว่านะครับผมก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคมเนาะส่วนใหญ่แล้วนะครับ period เดือนกรกฎาคมมันจะขึ้นมากกว่าลงนะครับอันนี้เป็นทองโลกนะครับในส่วนทองไทยเนี่ยมันอาจจะโดนกดลงมานะครับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับผม นี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปเลยที่ราคาทองคำนะฮะในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยก็ปรับตัวนะครับเป็นเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของทองไทยนะครับผมนะฮะแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลดลงมาบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ขึ้นมาราวๆประมาณ 20-25% นะครับก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่นะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารทองคำกันต่อนะครับผมนะฮะเมื่อวานเนี่ยวันพฤหัสนะครับราคาทองคำอาจจะถูกโดนกดแรงกดดันมาบ้างนะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาที่ออกมาดีเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยอดค้าปลีกแล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับซื้อการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับก็ทำให้ภาพรวมของตัวตลาดทองคำเนี่ยย่อไปทำจุดต่ำสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 3,309 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำชะลอตัวลดลงมาและหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งก็คือนักลงทุนนะครับจะระมัดระวังการซื้อขายในช่วงนี้เพราะว่านะครับจะเป็นช่วงที่นะฮะวันที่1สิงหาคมนะครับผมที่จะถึงเนี่ยนะครับ อีกประมาณสัปดาห์ครึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นตายที่คุณทรัมป์ขีดไว้แล้วว่านะครับ จะเลื่อนนะครับในการเก็บภาษีหรือไม่นะครับผมนะฮะต้องมาลุ้นกันครับว่าอเมริกาจะเลื่อนหรือจะเก็บภาษีนะครับถ้าเลื่อนออกนะครับราคาทองคำอย่างน้อยๆเนี่ยเราอาจจะเห็นการตอบสนองเชิงลบเนี่ยราวๆ50 ดอลนะครับผมนะถึง80 ดอลได้นะครับผมนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดคุณทรัมป์เนี่ยค่อนข้าง aggressive นะครับผมเดินหน้านะครับเก็บภาษีฟาดฟาดฟาดเอาแบบนี้นะครับแบบนี้จะทำให้ในส่วนของทองคำโลกเนี่ยไม่ย่อนะครับและมีแนวโน้มไปต่อได้นะครับนี่ก็คือปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับล่าสุดเองคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับสมาชิกคณะผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเฟดนะครับออกมาให้สนับสนุนให้เฟดเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้เพื่อพยุงตลาดแรงงานหลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐอ่อนแอลงนั่นเองนะครับทันนี้โอ้โหนะฮะในช่วงของประมาณวันศุกร์เองก็เลยทำให้ในส่วนของตลาดทองคำเนี่ยครับผมนะฮะมีการฟื้นตัวนะครับผมจากประเด็นข่าวสารนี้นะครับแต่แน่นอนครับว่าคุณเจอโรมพาเวลนะครับนะฮะ ดูท่าทีแกแล้วนะครับก็อาจจะเห็นนะครับผมในการลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ย ผมมองว่าเป็นช่วงของกันยาธันวามากกว่านะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเลขแรงงานที่มีการประกาศออกไป ก่อนหน้านี้นะครับยังออกมาดูดีอยู่นะครับถ้าออกมาดูดีนะครับก็อาจจะทำให้เฟดไม่จำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ยนะครับผมแต่ว่าท่านนี้เขาออกมาสนับสนุนนะครับราคาทองคำอาจจะได้การตอบสนองเชิงบวกชั่วคราวนะครับการลดดอกเบี้ยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ไซเคิลลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับทองคำนะครับก็พร้อมจะไปต่ออย่างแน่นอนเลยนะครับฉะนั้นนะครับก็ต้องมาติดตามกันครับว่าตัวกรกฎานะครับช่วงปลายเดือนนี้นะครับเฟดจะลดดอกเบี้ยได้หรือไม่นะครับแต่นะครับเท่าที่ดูนะครับในส่วนของ CME Fed Watch 2นะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ไปมุ่งไปที่เดือนประมาณกันยายนมากกว่านะครับผมนะฮะที่จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในปีนี้เนาะนะครับนี่ก็คือภาพรวมหลักๆเลยนะครับนอกจากนี้เองนะครับผมนะฮะก็ คุณวอลเลอร์เองนะครับผมก็มีการสนับสนุนให้ลดดอกเบี้ยลง 0.25% ในการประชุมวันที่ 29-30 กรกฎาคมนี้นะครับผมนะฮะเขาก็เป็นมุมมองของเขาแหละแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะดูในส่วนของมุมมองของคุณเจอโรมพาเวลเป็นหลักซึ่งคุณเจอโรมพาเวลยังไม่มีท่าทีว่าจะลดดอกเบี้ยเลยนะครับฉะนั้นทองคำก็น่าจะได้รับปัจจัยบวกในระยะสั้นๆของวันศุกร์วันนี้วันก่อนนะครับทีนี้นะครับล่าสุดเองในส่วนของ Moody นะครับผมนะบริษัทให้บริการทางการเงินของโลกเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือชั้นนำของโลกเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทประเมินความเสี่ยงด้านเครดิตของบริษัทและรัฐบาลทั่วโลกเลยนะครับเพื่อประเมินความสามารถในการชำระหนี้นะครับได้ออกเรื่องเตือนครับว่าผลกระทบจากสงครามภาษีทรัมป์เนี่ยกำลังทำให้บริษัทในสหรัฐเสี่ยงผิดชำระหนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับโอ้โหแบบนี้นะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับเดี๋ยวสงครามการค้าเนี่ยนะครับมันจะกลับมาทำร้ายนะครับอเมริกานะครับผมอีกแน่นอนนะครับในอนาคตและแบบนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังเชื่อว่าดอลลาร์ยังมีโอกาสอ่อนค่าต่อนะครับแบบนี้นะครับในระยะกลางระยะยาวเนี่ยจะเป็นบวกต่อทองคำอย่างแน่นอนนะครับและล่าสุดเองทางอเมริกานะครับก็ยังขึ้นภาษีจีนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดเตรียมเก็บภาษีนำเข้ากราไฟต์นะครับชิ้นส่วนสำคัญในการใช้ทำแบตเตอรี่ EV จากจีนเพิ่มขึ้นอีก 93.5% เมื่อรวมกับภาษีเดิมแล้วจะเก็บสูงราวๆประมาณ 160% โอ้โหนะครับคุณทรัมป์เขาไม่ลดลาวาศอกเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับหลายๆประเทศโดนรีดภาษีแบบนี้แน่นอนครับว่ามันจะส่งผลนะครับผมนะในส่วนของความกังวลเนี่ยจะกลับเข้ามาในตลาดอย่างแน่นอนนะครับดีไม่ดีนะครับปัจจัยต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีการเรียกเก็บภาษีนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยครับผมนะฮะไปทดสอบ 3,400 และ 3,500 โดยไม่ยากเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องติดตามกันต่อว่านะครับเขามีการเจรจากับบรรดาประเทศต่างๆได้บ้างไหมนะครับผมนะฮะแต่ผมมองว่าแม้ว่ามีการเจรจาได้นะครับแต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือประเทศอื่นนะครับต่างโดน ภาษีทรัมป์นะครับสูงราวๆประมาณ 20-30% ทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะแบบนี้เองนะครับมันไม่เกิดผลดีต่อประเทศที่โดนนะครับผมนะฮะแน่นอนประเทศที่โดนนะครับยังไงยังไงนะครับผมมองว่าก็ยังคงต้องตุนทองคำนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวส่งออกเนี่ยนะครับผมน่าจะได้รับผลกระทบเลยนะครับแล้วประชาชนอเมริกาก็ได้บริโภคของแพงด้วยนะครับโอ้โหนะฮะแบบนี้เองนะครับทองจะไม่ขึ้นได้ไงล่ะนะครับผมนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันครับว่านะครับพิษของสงครามการค้ามันจะทวีความรุนแรงขึ้นต่อหรือไม่นะครับล่าสุดในส่วนของกองทุน ETF นะครับก็ร้อนแรงนะครับแตะระดับสูงสุดใน 5 ปีนะเห็นไหมฮะว่านะครับในส่วนของกองทุนทองคำยังเป็นที่ต้องการกันอยู่นะครับผมนะก็ยังมองว่าถ้าเป็นจังหวะที่ราคาทองคำย่อมาที่ประมาณ 3,300 3,200 3,100 3,000 น่าจะแบ่งทยอยเก็บสะสมนะครับทองไทยนะครับ 51,000 50,000 49,000 ถ้าเห็นนะครับผมนะแบ่ง split ไม้ในการเข้าทยอยสะสมหรือ buy the dip นั่นเองนะครับยังเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับแน่นอนนะครับนี่อเมริกายังมีเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมล่าสุดนะครับคุณทรัมป์ก็เดินหน้าผลักภาษีกฎหมายลดภาษีฉบับใหม่นะครับที่จะเพิ่มภาษีหรือหนี้นะครับผมของอเมริกาเนี่ยให้สูงราวๆประมาณ 5 ล้านล้านดอลลาร์นะครับในอนาคตได้นะครับผมนะแบบนี้เองการที่มีเยอะๆหนี้เยอะๆแบบนี้อาจจะถูกลดเครดิตได้นะครับผมนะฮะผลของการลดเครดิตก็ให้เห็นแล้วว่าดอลลาร์อ่อนค่าลงมากเลยและทำให้ราคาทองคำน่าจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นในระยะกลางในระยะไกลแน่นอนนะครับผมนะฮะนี่ก็คือผลพวงเนาะที่เราเห็นมาเป็นตัวอย่างแล้วสักพักหนึ่งนะครับและตอนนี้เองดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงเกือบ 10% แล้วและยังอ่อนค่าลงต่อด้วยนะครับแบบนี้ไม่ดีต่อดอลลาร์มากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะไปประจบในเรื่องของเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยนะครับในส่วนของ 2 ครั้งในปลายปีนี้ได้นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ cycle ลดดอกเบี้ยเกือบ 100% ทองจะขึ้นนะครับผมนะฮะก็อาจจะประจวบเหมาะเจาะในช่วงของท้ายปีด้วยที่ทองคำเป็นขาขึ้นนะครับทีนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าโฟกัสอะไรนะครับ1เลยนะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB นะครับของอเมริกานะครับในวันที่ 21 กรกฎาคมช่วงเวลา 3 ทุ่มวันที่ 22 มีการแสดงสุนทรพจน์ของคุณโจมพาเวล 23 กรกฎาคมมียอดขายบ้านใหม่นะครับยอดขายบ้านที่รอปิดการขายนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในวันที่ 24 นะครับก็จะมีในส่วนของตัวยอดขายบ้านใหม่ได้ว่า Fed Manufacturing นะครับแล้วก็วันที่ 25 วันศุกร์ครับก็จะมีในส่วนของ Core Durable Good Order นั่นเองนะครับผมตัวเลขหลักๆก็ยังเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญนะครับผมต่อตลาดในระดับกลางๆเนาะนะครับผมนะที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับถ้าภาพรวมนะครับตัวเลขออกมาดีนะครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์แข็งค่าขึ้นชั่วคราวและกดดันราคาทองคำมาได้แต่ถ้าตัวเลขแย่ออกมาหมดแบบนี้จะทำให้ดอลลาร์อ่อนและทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในระยะสั้นได้นะครับผมนะนี่ก็คือภาพรวมของข่าวสารราคาทองคำที่เราสรุปมาเอามาให้ติดตามและได้ฟังกันครับ มาดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันหน่อยนะครับผมนะเริ่มจากในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะดอลลาร์นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเคลื่อนไหวผกผันกับราคาทองคำนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าดอลลาร์มีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นแบบนี้ในระยะสั้นอาจจะเป็นปัจจัยลบต่อตลาดทองคำแต่เมื่อไรก็ตามถ้าเกิดเห็นสัญญาณสีแดงๆแบบนี้ไหลลงต่อของดอลลาร์นะครับนั่นหมายความว่าดอลลาร์กำลังอ่อนค่าแล้วก็จะหนุนราคาทองคำนะครับผมตอนนี้เองนะครับเป็นช่วงที่ดอลลาร์เองเนี่ยนะครับก็ rebound ขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับก็ทำให้ราคาทองคำนะครับในสัปดาห์นี้โดนกดไปที่ระดับประมาณ 3,309 ดอลลาร์นะครับผมนะและเราต้องมาดูกันต่อครับว่าตอนนี้เองเนี่ยดอลลาร์อยู่ที่ระดับประมาณ 98.370 นะครับตอนนี้มีเส้นแนวต้านก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันใน Time Frame Day ที่เป็นแนวต้านเอาไว้อยู่นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 98.70 นะครับถ้าเกิดว่านะครับ dollar index เนี่ยนะครับเกิดเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวไม่พ้นตัวเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน อาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยพลิกกลับมาอ่อนค่าได้ แบบนี้นะครับจะกลับมาเป็นขาบวกของทองคำเลยทีเดียวนะครับแต่กลับกันถ้าเกิดว่าเบรกทะลุนะครับประมาณ 39 นะครับ 98.70 ได้ ตรงนี้อาจจะทำให้ในส่วนของโมเมนตัมขาขึ้นของดอลลาร์เนี่ยมีค่อนข้างชัดเจน แบบนี้เราจะมองว่าทองคำน่าจะซึมต่อลงไปสักพักหนึ่งนะครับผมนะฮะแต่ตอนนี้เองนะครับยังไม่สามารถนะครับพ้นนะครับในส่วนของเส้นสีเหลืองตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ดอลลาร์เองนะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับวันนี้เองก็มีการย่อลงมานะครับผมแนะนำว่านะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะครับของฝั่งอเมริกาไม่ได้หนุนดอลลาร์นะครับให้แข็งค่า มันจะทำให้ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะปรับตัวอ่อนค่าลงได้นะครับนี่คือภาพรวม time frame day ที่ภาพรวมใหญ่ยังเป็นเทรนด์ขาลงของดอลลาร์ตราบใดที่ยังไม่สามารถเบรกเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายขึ้นไปได้นะครับทีนี้ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับสั้นๆลงมาหน่อยล่ะนะครับแน่นอนตอนนี้ดอลลาร์ระยะสั้นเนี่ยยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะ แต่ว่านะครับยังเป็นในลักษณะการขึ้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมนะ และก็มีแนวโน้มกลับมา test เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน เราก็มองว่าระยะสั้นๆ ดอลลาร์นะครับอาจจะมีการย่อลงมา ก่อนนะครับผมก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไป อาจจะทำให้ราคาทองคำ boost ไปที่แนวต้านแถวๆประมาณ 3350 ถึง 3370 ได้อีกระลอกหนึ่งนะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับผมฉะนั้นนะครับถ้าดอลลาร์นะครับยังไงยังไงในระยะสั้นนะครับผมถ้าไม่หลุดประมาณ 98 ดอลนะครับก็ยังมองว่าเดี๋ยวเขาน่าจะกลับมาแข็งค่าได้บ้างนะครับผมนะฮะแต่ถ้าหลุด 98 ลงไปแน่นอนดอลลาร์จะกลับมาอ่อนค่า แล้วทองจะปรับตัวขึ้นได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับในช่วงของนี่เองนะครับที่ดอลลาร์เริ่มฟื้นตัวกลับมา เพราะว่าในส่วนของภาพรวมระยะสั้นเนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้แบบนี้นะครับมันจะสะท้อนโมเมนตัมขาขึ้นชัดเจนกว่านะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวสินทรัพย์หนึ่งนะครับก็คือ Bitcoin นะครับผมนะ Bitcoin ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะก็เอามาดูกันว่าตอนนี้เงินมัน movement ไปทางไหนเนาะนะครับตัว Bitcoin เองนะครับในส่วนของตอนนี้เองก็อยู่ที่นะฮะ118,583 นะครับผมก็ถือว่าชะลอตัวลดลงมาบ้างนะครับหลังจากที่ไปทำ all time high ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะทรงยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่สำหรับ Bitcoin นะครับในส่วนของตัว สินทรัพย์อื่นๆนะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับผมนะฮะดอลลาร์ที่เริ่มทยอยอ่อนค่านะครับผมนะฮะมันทำให้ในส่วนของค่าเงินบาทเป็นไงฮะยังอยู่ในโมเมนตัมนะครับที่อยู่ใน direction ที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแบบนี้เองนะครับ คนที่เทรดทองคำเนี่ยนะครับในประเทศนะครับผมนะฮะราคาทองโลกขึ้นนะครับแต่ท่านจะเจอเงินบาทที่กดดันมหาศาลเลยนะครับถ้าดูจากโซนเห็นไหมครับว่าเงินบาทตอนนี้ยังอยู่ในทิศทางที่แข็งค่าเนี่ยนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเลยตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 32.83.38 ละนะครับแบบนี้นะครับใครที่รอขายทองคำแท่งราคาสูงๆหน่อยๆผิดหวังไปเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับจะขายได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับผมนะเพราะว่าเงินบาทกดดันซะเหลือเกินนะครับผมนะฮะแล้วเงินบาทนะครับยังสร้าง pattern ขาลงแบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะเงินบาทเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่านะครับสร้าง pattern เป็นรูปแบบขาลงเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วเห็นไหมครับ รูปแบบ sideway นะครับ down ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับประมาณ 32นะครับจุด30 ลงมานะครับ โอ้โหเงินบาทมีโอกาสไหลลงต่อแบบนี้นะครับทองไทยจะขึ้นอืดขึ้นยากนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมของเงินบาทเนาะที่ยังอยู่ในทิศทางที่แข็งค่าอยู่นะครับแล้วน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำต่อในช่วงสัปดาห์หน้านะครับทีนี้เองนะครับมาดูในส่วนของทองโลกกันบ้างนะครับ ภาพรวมของทองโลกตอนนี้นะครับผมนะภาพรวมสั้นๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าดูในส่วนของกราฟ time frame ราย 1 ชั่วโมงเนี่ยอาการดีเอามากๆเลยนะครับผมนะหลังจากที่เขาลงไปประมาณสัก 3,309 ดอลลาร์เนาะก็ rebound ขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งตอนนี้เองนะครับตัวกราฟแท่งเทียนนะครับถือว่า ขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้ทั้งหมดเลย นะครับผมนะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้กราฟแท่งเทียนกำลังจะทะลุกลุ่ม cloud ที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านแล้วนะฮะถ้าทะลุ 3350 ไปโอกาสที่จะไป 3360 3377 นะครับผมนะฮะดีไม่ดี 3,400 นะมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับภาพรวมระยะสั้นเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมนะเพราะว่ากราฟแท่งเทียนตอนนี้เริ่มยืนเหนือ 3350 ได้แล้วนะครับผมนะนี่คือทองโลกที่เรายังมองว่านะครับถ้ายืนได้ดีๆแบบเนี้ยนะครับแล้วปิดนะครับสูงกว่า 3350สำหรับวันนี้นะครับโอ้โหนะฮะทองน่าจะมีแนวโน้มที่ดีนะครับในสัปดาห์หน้าอย่างน้อยๆอาจจะเห็นประมาณ 3375 อีกรอบหนึ่ง 3,400 อีกรอบหนึ่งได้นะครับทีนี้ไปต่อกันในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ time frame ราย 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็ติดกรอบแนวต้านเหมือนกันนะครับอยู่แถวๆประมาณสักนะ3,350 นะครับถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ก็เปิดโอกาสไปที่กรอบเดิมนั่นแหละ 3375 แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่ามันจะทะลุได้ไหมแน่นอนว่า 3375 รอบนี้นะครับคำนวณเป็นเงินบาทคร่าวๆแล้วนะครับน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 51,500 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมไม่เห็นแล้วนะ650-700 เพราะว่าเงินบาทแข็งค่าเอามากๆเลยนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์ที่จะไปแตะข้างบนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับใครที่เทรดทองโลกนะครับน่าจะเห็นนะครับผมแต่ว่าคนที่เทรดทองไทยแอบอาจจะลองนิดหนึ่งเพราะว่าเงินบาทมันแข็งค่านะครับผมนะฉะนั้นทองโลกมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยที่จะไปเล่นกรอบบนต่อนะครับผมหลังจากที่ลงมากรอบล่างแล้วนะครับผมนะกรอบล่างถ้าลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะฮะก็ เราซื้อที่ไหนดีนะครับผมแนวรับหลักๆ 3,330 ที่เดิมครับราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ 51,100 นะครับแล้วก็ในส่วนของ 3310 เนาะถ้าเป็นราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 50,900 บาท ถ้าเริ่มหลุด 50,900 บาทเมื่อไหร่นะครับผมนะสัญญาณขาลงมันจะมานะครับผมนะตรงนั้นเองจะทำให้ในส่วนของตัวราคาทองคำไปทดสอบแถวๆประมาณ 3,280 หรือที่ประมาณ 50,800 ถึง 56,000 ได้นะครับผมนะแต่ตอนนี้เองเรายังไม่เห็นนะครับสัญญาณที่จะร่วงลงนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ามันร่วงลงให้ไปเก็บของนะครับผมมองว่าระดับราคาที่มันต่ำกว่า 51,000 เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆท่านต้องแบ่งเก็บในการเข้ารับนะครับไม่ใช่แบบรอที่ 48,000 49,000 แบบนี้ไม่เอานะครับผมนะแบ่งซื้อนะครับผมนะเป็นทีละไม้แบ่ง 3 ไม้ 5 ไม้ได้นะครับต้องให้ได้ของก่อนนะครับกลัวเดี๋ยวท่านไปรอตรงนั้นแล้วไม่ได้ของนะครับผมเพราะอย่าลืมว่าในส่วนของภาพรวมนะครับระยะกลางระยะไกลเนี่ยนะครับมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นกราฟแท่งเทียนราย 1 วันนะครับผมนะเห็นไหมฮะ กราฟนะครับผมนะมีแนว ทิศทางในการปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับผมเห็นไหมฮะยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย100วันเลยใน time frame day นะครับแล้วก็สร้าง pattern ขาขึ้นมาเรื่อยๆ การปรับตัวลงอย่างน้อยๆนะครับประมาณ 10 วันก็ขึ้นแล้วนะครับผมแม้จะมีการเทลงมาหนักๆนะครับแต่ว่าจะใช้เวลาประมาณ 10 เดือนในการเห็นฟื้นตัว ตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะครับผมและทุกอย่างกำลังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับถ้าประคองได้แบบนี้ดีแบบนี้จริงๆก็อาจจะทำให้เขา นะครับปรับตัวขึ้นได้นะครับผมมากกว่าลงนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ time frame week นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่า time frame week เนี่ยตัวทองโลกนะครับผมนะเป็นเทรนขาขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับผมนะ time frame week คืออะไรนะครับก็คือกราฟรายสัปดาห์นี่แหละนะครับจะเห็นว่านะครับ2สัปดาห์ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ bottom มันมีการยกขึ้นมาส่งต่อเนื่องเลยนะครับ 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมโอ้โหโอกาสที่มันจะ run trend เป็นขาบวกในสัปดาห์หน้ามีค่อนข้างสูงนะครับผมนะฮะจุดต่ำสุดของสัปดาห์ที่สัปดาห์นี้เราไกลไว้แล้วเนาะว่าอย่างน้อยๆเราจะเห็นประมาณ 3,300 ดอลลาร์นะครับก็หมายเห็นละเฉียดเมื่อคืนนะครับที่อยู่ที่ประมาณ 3,309 จุดสูงสุดของสัปดาห์เราก็บอกว่าน่าจะเห็นประมาณ 3,360 ในเบื้องต้นก็หมายเห็นแล้วนะครับก็เป็นไปที่ตามคาดเนาะ time frame week นะครับสำหรับใครที่เก็บทองคำในระยะกลางระยะยาวหายห่วงนะครับเพราะว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฉะนั้นนะครับกลยุทธ์ buy the dip นะครับย่อลงมาลึกๆนะครับแบ่งเข้ารับนะครับผมแล้วก็ถือลุ้นสัก 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยนะครับยังน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่นะครับในส่วนของตัวทองโลกแล้วก็ทองไทยนะครับผมนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของ silver กันหน่อย silver ก็ถือว่านะครับก็ ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะตัว silver เองนะครับก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ นะฮะ performance ดีไม่แพ้กับตัวทองคำเลยนะครับ week นี้เป็น week ที่ silver นะครับทำ all time high ด้วยนะครับมีจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 38 นะครับผมนะ 39.13280 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับในส่วนของตัว silver นะครับขึ้นมาราวๆเกือบ 30% แล้วนะครับปีที่แล้วนะครับปี 2024 ก็ขึ้นมาประมาณ 30% นะครับผมนะเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจเอามากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจในการลงทุน silver ทางออสซิก็มีแท่ง silver นะครับให้ท่านสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับผมนะแท่ง silver ของออสซิครับก็ขายตั้งแต่น้ำหนัก 1 บาทนะครับผมนะแล้วก็ 5 บาทนะครับผมนะจะเป็น 10 บาท 1 กิโล 100 กรัมมีหมดเลยครับผมนะเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ oslis.co.th หรือใครนะครับอยากจะ เพิ่มความช่องทางในการสะดวกในการสั่งซื้อก็เข้ามาที่ในส่วนของตัวนะครับMyGo นะครับผมนะช่องตัวร้านค้า MyGo นะครับใน Shopee ได้นะครับผมนะก็จะเป็นหนึ่งใน partner ของ o s r i s นะครับผมนะก็เข้ามาดูกันได้ครับสินค้าตัว Silver ค่อนข้างได้มาตรฐานนั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมเลยนะครับในส่วนของตัวราคาทองโลกและราคาทองไทยนะครับที่ตอนนี้ภาพรวมระยะกลางระยะยาวยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นระยะสั้นนะครับผมนะฮะเพิ่งเบรก3350 มากลับมาเป็นขาขึ้นระยะสั้นแล้วนะครับผมนะฉะนั้นฝั่งที่ได้เปรียบตลาดที่สุดตอนนี้ก็ยังเป็นกลยุทธ์ buy นะครับผมนะฮะ มาสรุปในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนกันหน่อยนะครับหลังจากที่เราดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคไปแล้วนะครับก็แนวรับหลักๆของสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะโฟกัสไว้ที่ประมาณ 3,330 เป็นแนวรับแรกแนวรับ2นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,300 ดอลนะครับและอีกแนวรับหนึ่งนะครับให้ไกลๆหน่อยประมาณ 3,250 ดอลในส่วนของแนวต้านนะครับให้อยู่ที่ประมาณ 3,350 ดอลที่เพิ่ง test ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ลุ้นนะครับเป้าถัดไปนะครับ3375 ที่ทำยังไงยังไงก็ไม่ผ่านสักทีนะครับถ้าผ่าน 3375 ไปได้ 3,400 3,420 มีโอกาสเห็นนะครับผมแล้วก็ภาพรวมทางเทคนิคนะครับก็ ภาพรวมระยะกลางระยะไกลเนี่ยยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นระยะสั้นก็เริ่มนะครับมีสัญญาณดีๆนะครับหลังจากที่เขาสามารถยืนเหนือ 3,330 นะครับผมนี่ก็คือภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนที่ยังมองว่าสถานะ buy เนี่ยยังได้เปรียบตลาดนะครับผมนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็รอลุ้นอย่างเดียวว่า 3375 จะทะลุไปได้หรือไม่ถ้า 3375 ทะลุไปได้เราจะ follow buy ตามนะครับผมเป้า 3,400 3,420 นะครับผมแต่ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะเป็นจังหวะที่ใครนะครับผมก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรก็ได้แล้วรอซื้อนะครับแถวๆโซนแนวรับประมาณ 3,350 อีกแล้วรอบก็ได้นะครับผมนะก็อาจจะเป็นจังหวะที่มีการเลือกทางแล้วล่ะนะครับผมในช่วงของสัปดาห์หน้าต้องไปลุ้นกันต่อนะครับในส่วนของตัวราคาทองไทยนะครับดูจากในส่วนของแนวต้านของทองโลก 3350 ถึง 3420 เนี่ยนะครับราคาทองไทยฝั่งรับซื้อคืนอาจจะสูง ขึ้นราวๆประมาณ 51,250 ถึง 52,000 นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับโดนในส่วนของค่าเงินบาทกดดันค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับขึ้นมา 3350 อย่างน้อยๆเราน่าจะเห็นฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยขึ้นมา 400-500 บาทแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับรับซื้อคืนเพียงแค่ 51,200 กว่าบาทถึง 300 เองนะครับไม่เยอะเลยนะครับในส่วนของแนวรับนะครับก็ 3330 นะครับถึง 3,280 มีโอกาสเห็นอยู่ที่ประมาณ 51,100 ถึง 50,500 นะครับเป็นแนวรับหลักๆนะครับสำหรับทองคำไทยนะครับแล้วก็แนวต้านหลักๆด้วยเช่นกันนะครับสำหรับทองคำแท่งนะครับนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปนะครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับสัปดาห์หน้านะครับที่ให้ไว้ตามแนวรับแนวต้านตามที่เราระบุมาดังนี้นะครับผมแน่นอนนะครับนักลงทุนสายระยะกลางระยะยาวนะครับราคาทองไทยที่ต่ำกว่า 51,000 เนี่ยยังเป็นจังหวะที่น่าแบ่งเข้าไปรับนะครับผมนะฮะเนื่องจากว่าภาพรวมใหญ่นะครับ 6-12 เดือนเราก็ยังมองว่าทองคำน่าจะไปต่อได้อีกไกลเลยนะครับผมนะฮะก็มีไว้ก็แบ่งสะสมเอาไว้บ้างนะครับสำหรับทองคำไทยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ